ตอนนี้ครับ เรากำลังเดินทางกันนะครับ พี่ฟีก็ กำลังตามมาอีกเช่นเคยครับ นะพี่คิมไข่เหนียวบ้างครับ อ๋อนี่ครับ เป็นไงบ้างพี่อยากไหม มันเด็ก แล้วมึงไม่ได้ถ่ายเลยนี่หว่า ถ่ายกิ๊บ โลกเขาจะกลับบ้าน ได้เสร็จแล้ว โลกเขาจะกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว ผมครับ
ครับบ๊ายบาย
ได้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับนะ
<laughs> พรุ่งนี้เจอกันครับ โยสวัสดีครับทุกๆคนคือตอนนี้นะมีน้องๆเนี่ยทักกันมาใน Facebook เนี่ยเยอะมากวันหนึ่งผมตอบคำถามเนี้ยหลายรอบมากๆนะครับเรื่องว่า ผมเนี่ย เล่นสเก็ตที่ไหนถ้าดูวิดีโอผมเนี่ย ถ้าไม่ได้ตามตลอดเนี่ยก็จะ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นวิดีโอต่อเนื่องการซ้อมต่อเนื่องมันเป็น vlog มันเป็นการบันทึกเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เนี่ยต้องตามนิดนึงนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่ผมจะพาไปไม่ใช่ที่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปที่ใหม่ ที่ที่แบบว่า ไกลผมที่สุด ไม่ต้องใช้การเดินทางอะไรแค่เดินไปนี่แหละก็ถึงเดี๋ยวจะพาไปรีวิววันนี้สนามที่นี่ เย้ ถึงแล้วครับมันอยู่ตรง BTS ตลาดพลูนะครับลานก็ประมาณนี้นะครับกว้างๆเดี๋ยวจะให้ดู โอ้มีลานตะกร้อด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับพื้นก็เรียบดี คืออยู่แถวๆนี้มาเกือบจะ3 เดือนเพิ่งรู้ว่ามันมีลานสเก็ตนะครับก็ได้น้องที่เล่นวงเวียนใหญ่นั่นแหละบอกมาอีกทีนะครับลองมาเล่นดู survey ดูวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับน่าเล่นหรือเปล่ามันดีหรือเปล่า ถ้าดีก็อาจจะ ย้ายมาเล่นที่นี่เป็นประจำนะครับวงเวียนใหญ่ก็คงต้อง นานๆไปที่ อันนี้จะเป็นบล็อก ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็มี แรมขึ้นไปนะครับน่าจะประมาณว่าเหมือนให้พวกจักรยานเล่นซะมากกว่าแล้วก็เหมือนทำกันเองด้วยนะครับ อุปกรณ์มีการล็อกไว้ด้วยนะครับแสดงว่าต้องมีเจ้าของถ้ามีการล็อกแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูแรมโคตรสูงอ่ะสูงมาก ลงได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอ่ะ แบบโอ้โห ในวิดีโอมันอาจจะดูไม่สูงแต่ของจริงอะสูงมากๆเดี๋ยวยืนให้ดู คืออย่างสูงอ่ะ ลงมาอาจจะบาดเจ็บหนักเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็กะจะมาฝึก ollie เหมือนเดิมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ไปเล่นวงเวียนใหญ่ ลงไปนี่แบบพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ช่วยเหลือกันมากมายนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็สอนขอบคุณด้วยนะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าหลังปิดกล้องไปแล้วนะผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ ประมาณชั่วโมงนึงแหละ แล้วมันก็ ollie ได้นะครับ กลับมาเหมือนเดิม ผมก็เลยรู้ว่าเหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ไปถามพี่คนนึงเกี่ยวกับว่า ollie ทำไมผม ollie ไม่ได้ช่วยดูให้หน่อยเขาก็บอกมา ซึ่งผมก็เข้าใจเลยนะครับ จากที่ผมไม่รู้มาก่อนว่า มันต้องเล่นแบบนั้นนะครับ เขาบอกมาว่าคือผมเนี่ยมันเอียงไหล่มันเอียงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันตรง แต่ปกติที่ผมเข้าใจก็คือทำคือ ollie ยังไงก็ได้คือแบบให้ ไหล่มันตรงนะครับ แต่ที่แตกต่างเขาบอกว่าให้ฝืน โอ้โหคำนี้เลยคือแบบจบเลย ถ้าบอกว่าฝืนเนี่ยจะเข้าใจต่างกับการทำให้ไหล่ตรงเลย เพราะเรารู้ว่า มันต้องฝืนไงมันถึงจะได้ ไม่ใช่แบบว่าทำยังไงให้ไหล่ตรงอย่างเงี้ย มันจะเข้าใจเราก็จะแบบใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะตรง แต่ถ้าบอกฝืนเนี่ยเราจะได้หัดแบบฝืนๆเดี๋ยววันนี้จะมาลองฝืนดูนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนที่ผม ollie ได้เนี่ยช่วงหลังที่ไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย เป็นเพราะว่าผม ollie แบบว่านิดเดียว ไม่เยอะนะครับ เพราะตอนแรกๆอ่ะที่มันไม่ลงแล้วมันเป๋ตลอดอ่ะเพราะว่าผมใช้แบบ ollie เยอะแรงเยอะไงพอแรงเยอะเนี่ยผมก็จะใช้แรงเหวี่ยงแขนเนี่ยเยอะมากขึ้น มันก็เลยเป๋มากขึ้น ตอนหลังๆที่ผมได้ก็คือผม ollie หน่อยเดียวไม่เยอะ ผมก็เลยไม่ต้องเหวี่ยงเยอะ มันเอียงหน่อยเดียวผมก็ยังลง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอน ollie แบบ เล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับ มันจะไม่เหวี่ยง โอเค น้องเขาเอาราวเหล็กอันเล็กมา ให้นะครับขอบคุณมากใจมากใจมาก เดี๋ยวลองไหลๆแล้วก็โดดดูนะครับ ช่างมันเถอะ <laughs> รู้สึกโดดเปล่าๆแล้วมันยังไงไม่รู้แปลกๆ เดี๋ยวโดดขึ้นเหล็กเลยกัน เพราะว่าเหล็กมันไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นี่คือตัวอย่างที่แบบโดดสูงแล้วมันจะเป๋เยอะมาก ผมก็ไม่กล้าโดดเบาๆ เพราะว่ากลัวติดเหล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะลอง ollie ฝืนนะครับ ลองดูว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า แล้วคือตอนนี้นี่มันยังเอียงอยู่เลยนะครับแล้วก็ ยังไม่ค่อยกล้าโดดเหล็กเท่าไหร่นะครับเหล็กมันน่ากลัวกว่ากลวยมาก แล้วก็เจอเด็กอีกแล้วนะครับสถานที่ลานสเก็ตที่ไม่มีเด็กไม่ใช่ลานสเก็ตแน่ๆชัวร์ แล้วก็เขาจะมีมุกประมาณว่ามาทำเป็นกุยกุยกุยแล้วจากนั้นก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ แล้วก็เอาไปเล่นนะครับ ตอนนี้คือมันก็ ยังเอียงอยู่นะครับคือยิ่งสูงมันก็ยิ่งเอียง เหนื่อยแล้วตอนนี้ ฝึกมาได้ชั่วโมงแล้วนะครับ คือพอมัน ห่วงเรื่องไหล่ใช่ไหมทีนี้ก็ปาดมันก็จะหาย <laughs> แบบแก้จุดนี้ไปโดนจุดนั้นโอ้โห สุดๆอะ สู้ๆ เริ่มแบบสมาธิเสียแล้ว <laughs> เดี๋ยวพักก่อน พักแป๊บหนึ่งค่อยฝึกใหม่นะครับ ถึง ollie ตอนนี้นะผมยังจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าผมยังมีท่าไม้ตายอยู่นะครับผมนั่นก็คือ boardslide นั่นเอง เนี่ยดูอันนี้แบบยังแบบ ใสอยู่เลยนะครับเดี๋ยวไปลอง boardslide หน่อยเพราะว่ามันมีแบบอันเตี้ยๆแล้วขึ้นได้อยู่แล้วชัวร์ เพราะเมื่อวานเจอวงเวียนใหญ่มันขึ้นไม่ได้มันสูง เดี๋ยว boardslide เล่นไปก่อนนะครับผ่อนคลายนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาฝึก ollie ต่อจัดไป มันไม่มีเทียนนะครับมันเลยไม่ค่อยแบบลื่นเท่าไหร่ เปื้อนเลย ลงไม่ได้นะครับ <laughs> มันหนืดเกินไปนะครับแรงไม่พอส่งมาไวก็ control ไม่ทันอีกเดี๋ยวลองอีกทีนึงใช้ความเร็วให้มันแรงกว่าสักนิดนึงเดี๋ยวเผื่อไปได้ ว่าจะเล่นอะไรนะถ้ามันแบบ ตอนที่ระหว่างที่เราจะ ollie หรือจะ boardslide ถ้าเราแบบ เกิดแบบสมาธิไม่มีอ่ะแบบกลัวๆเนี่ยแบบมันจะแบบเจ็บอ่ะ เดี๋ยวซ้อม ollie อีกหน่อยแล้วก็กลับ โอเคมันแบบกลัวแล้วเดี๋ยวพักก่อนเอาละครับเหมือนจะได้แล้วนะครับ ollie อยู่กับที่นะครับเหมือนมันแบบ มันจะโอเคขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใช่หรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับมันจะเบี้ยวนิดเดียวเดี๋ยวลองมากระโดดข้ามเหล็กดูว่าได้หรือเปล่า มีอะไรพูด YouTube ไหม
ไม่มีผมมี
ไม่มี
channel แล้ว
มี channel แล้ว channel อะไร
ฮีโร่ขาวครับ
ทำเกี่ยวกับอะไร
ความเรียนฟังของเล่นแล้วก็เกมครับ
อ๋อ ยอดช่องอะไรบอกที่ช่องอะไรเดี๋ยวเผื่อเขาจะติดตามกัน
ฮีโร่ครับครับ
ฮีโร่ครับโอเคฮีโร่ครับสุดยอด ฮีโร่ครับขยับให้พี่หน่อยพี่จะกระโดดข้ามเลย ขอบคุณนะ
ครับครับวับ ลงดอดับ กล้องสโลว์อะ เล่นสเก็ตบอร์ดบ้างดิ
เอาละครับวันนี้ก็คงซ้อมเพียงเท่านี้ครับเพราะแบบ สมาธิไม่มีเลยที่นี่นะครับอะไรมันเยอะมากนะครับสิ่งรอบข้างนะครับทำให้ไม่มีสมาธิในการเล่นก็คงกลับไปเล่นวงเวียนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ที่นี่แบบนานๆมาเล่นทีก็พอได้นะครับถ้ามาใช้ฝึกไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเด็กที่นี่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแล้วก็กิจกรรมอยู่รอบข้างเต็มไปหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบวงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่คือแบบ มันเป็นลานสเก็ต เฉพาะแค่ตรงนั้นเลยไม่มีใครเข้าแบบมายุ่งเลยนะครับมันดีกว่านะนี้ก็น่าจะคืบหน้านะครับเกี่ยวกับการ ollie อยู่กับที่พอรู้สึกว่ามันปาดได้ละนิดนึงนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ฝึกเพิ่ม เดี๋ยวก็เอาไว้ฝึกเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนไถ กับ อยู่กับที่เนี่ยมันต่างกันเยอะมากมายนะครับเดี๋ยวก็ฝึกอยู่กับที่ให้คล่องนะครับแล้วก็ไปฝึกไถอีกทีนึงคือวันนี้แบบเอาแค่นี้พอ เอาไว้เจอกันวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะบ๊ายบายครับผม